สวัสดีค่ะเพื่อนๆหมิวชวนทำกินแนะนำนะคะเมนูที่น่าทานมากๆก็จะมี นี่เลยค่ะ ต้มจับฉ่ายนะคะเมนูต้มจับฉ่ายเลยนะคะ น่าทานไหมคะวันนี้เช้า ทานง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะมากนะคะแค่พออยู่ได้ก็โอเคแล้วอะค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทานกันหรือยังคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมิวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ก่อนทานก็ต้องทานยานะคะเป็นอาหารเสริมมีน้ำมันตับปลานะคะเห็ดหลินจือนะคะต้องไม่ลืมนะคะ ทานทุกวันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยค่ะ ต้มจับฉ่ายน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆทานผักเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ ต้องมีน้ำพริกด้วยนะคะนี่เลยค่ะน้ำพริกนี่นะคะ บ้านนี้ก็เน้นผักพอสมควรนะคะ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ ขาหมู เนี่ยค่ะ ทานง่ายๆค่ะเพื่อน ยุคโควิด เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะคะ ไปตัด กวางตุ้งมาหมดแปลงเลย <laughs> เพราะว่าตั้งใจเช้านี้จะมาทำต้มจับฉ่าย ที่บ้านต้มจับฉ่ายก็จะไม่เอาไปต้ม ลงไปต้มเลยนะคะ ต้องมาผัดก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวคลิปจะลงไว้ให้เพื่อนได้ดูนะคะ ต้มจับฉ่ายวันนี้ไม่ได้ใส่เห็ดหอม เห็ดหอมหมดพอดีเลย เพราะวันนั้นทำขาหมูใช้เห็ดหอมจนหมด แล้วก็ไม่ได้ออกไปซื้อ มีอะไรทำก็ทำไปเลย พยายามออกจากบ้านให้น้อยที่สุดเลยเนาะ กราฟ เริ่มลงแล้วก็ขอให้ โควิดดีขึ้นเรื่อยๆนะ ชอบกินตรงหนัง เนี่ยค่ะ พริกขี้หนูเนี่ย ไปเก็บมาจากในไร่นะคะ เมื่อวานได้เยอะเลย เผ็ดมากๆ ต้มจับฉ่ายใส่หางหมูก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ แต่พอดีเมื่อวานนี้ไปดูแล้วมันไม่มีหางหมู นะคะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ กระดูกหมูเยอะมาก ต้มจับฉ่ายต้องเว้นไว้สักคืนหนึ่งนะคะ แล้วมันจะอร่อย ชอบกินผักมากกว่า ปกติหมูก็นานๆกินทีนะคะ อย่างขาหมูนี่ต้มมาหลายวันแล้ว กินไม่หมดสักทีอะค่ะ ชักจะเริ่มเบื่อละ <laughs> อากาศร้อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ฝนก็ไม่ตก ทานตะลิงปิงกันเลยค่ะเพื่อนๆ ล้างไขมัน <laughs> นี่เลยค่ะ ไม่จิ้มอะไรนะคะ กินเปล่าๆอย่างนี้เลย เมื่อเช้าไปเก็บมาจากไร่ คือ ไร่อยู่แค่หน้าบ้านนี่เอง น้ำเยอะดี เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สดๆใหม่ๆเลย ค่ะ อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาแวะชมไว้เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะวันนี้นะคะหมิวชวนทำกิน จบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะไว้เป็นกำลังใจนะคะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะไว้ทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ